เป็นธรรมดาที่ชีวิตเกิดมาจะเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอสิ่งที่มากระทบใจนะครับ ตราบที่ยังไม่ เป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลส เราก็ต้องเจอทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจอยู่ตลอดเวลา จากการบีบ คั้นเบียดเบียน ของคำพูดบ้าง การกระทำบ้าง การหวังสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นบ้าง การเห็นคนที่เรารักเป็นทุกข์บ้าง โรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนตัวเราบ้าง คนรักของเราบ้าง ก็เป็นธรรมดานะครับ การได้ฝึกสติ จะเป็นโอกาสที่เรา ช่วยเราให้ได้เห็นความจริง แล้วก็ไม่หยุดทุกข์นาน บางครั้งที่เราทุกข์มาก ก็เพราะเขาว่าเราแป๊บเดียว แต่เราก็ยัง เอาเสียงว่าของเขามา ตอกย้ำให้ตัวเองทุกข์ใจต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นจะชวน ได้ใช้กำลังแห่งสตินี่แหละ หยุดคิดเรื่องที่ไม่ควรคิด หยุดพูดเรื่องที่ไม่ควรพูด แล้วก็หยุดทำเรื่องที่ไม่ควรทำ